วิวสวยท่าเรือค่ะ ท่าเรือใกล้เมืองนะคะ ท่าเรือไม่ใกล้เมืองมาก ดูค่ะ วันนี้มาทำงานก็เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวการการทำงานเข้าไปดูในคลิปเต็มได้นะคะ วันนี้มาทำงานอีกแล้วค่ะ อากาศดีมากค่ะวันนี้ มีแดดอากาศดี เพราะฉะนั้นวิวจะสวยนะคะ นู่นลุงทำงานอยู่โน่นค่ะลำโน้น เราช่วยจับแล้วก็ ก็ลงมาหาคลิปสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ท่าเรือก็ยังเป็นว่างๆอยู่เพราะว่ายังเอาลงไม่หมดค่ะ เรือยังอยู่บนบกนะคะ Norge ค่ะ บ้านฝั่งโน้นสวยงามค่ะ จะมีเรือเริ่มออกกันแล้วนะคะ เห็นไหมคะนู่น เรือเริ่มออกกันแล้วเพราะว่าอากาศดีค่ะ ลำใหญ่ก็ทำความสะอาดนะคะ